ครับผมเพชรต่วนเป๋ ช.ห้าพยัคฆ์ครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ก็สามอาทิตย์เต็มๆ
ซ้อมอยู่ที่
ช.ห้าพยัคฆ์
มีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างที่นั่น
ก็พวกสตังค์ทองกำปั้นทองเยอะ
ก็คือพวกในค่ายช่วยกันเนาะ
ครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
สิบแปดครับ
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยห้าสิบห้า
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
ห้าสิบเอ็ดกิโลครับ
เรามวยสไตล์อะไรครับ
เตะขาต่อยหมัดเดินได้ทุกทุกรูปแบบ
อืม แล้ววันนี้เราเจอกับเหนือพยัคฆ์
ครับ
เคยเจอกันไหม
ไม่เคยครับ
เป็นไฟต์แรกเลย
ใช่
ได้ศึกษาเกมการต่อยเขามาป่ะ
อะไรนะครับ
ได้ดูไหมว่าเขาเป็นมวยแบบไหนเขาเป็นมวยสไตล์อะไร
ดูดูดูครับ เขาฝีมือครับ
อืมแล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
ก็เดินขู่
ก็ไปตามสไตล์เราเลยเนาะ
ครับ
แล้วเราไฟต์ล่าสุดนี้เราต่อยไว้ที่ไหน
ที่เอออยู่สวนจางครับ
สวนจาง วันนั้นเจอกับ
ด่วนเก้าเก้าอภิคุณสุขครับ
เป็นไงบ้าง
ชนะคะแนนครับ
ชนะเขามา วันนั้นเวทเท่าไหร่
ร้อยปอนด์ครับ
ร้อยปอนด์แล้ววันนี้ต่อยร้อย
ร้อยหนึ่งครับ
มีปัญหาน้ำหนักไหมไฟต์นี้ คิดว่าถ้าเข้าไปชั่งหรือสอบนี่ คิดว่าเรามาเกินหรือมาขาด
มาเกินไม่หน่อยเกินประมาณ
อ๋อก็คือเหมือนมาวิ่งยืดกล้ามเนื้อหน่อยเนาะ คือออกกำลังกายยามเช้าว่างั้นเถอะ
ครับ
ร่างกายเราตอนนี้เป็นไงบ้าง
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะ
ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
สมบูรณ์
อาการบาดเจ็บไม่มี
ไม่มีครับ
คือพร้อมได้เลย
ครับ
อืม แล้วเราต่อยมวยมานี่ทั้งหมดนี่กี่ครั้งแล้วประมาณที่ต่อยมา
ก็เยอะอยู่ครับ
หลักร้อยได้ยัง
ได้แต่จำไม่ได้แล้ว
ได้แล้ว ได้แล้วเนาะ
ครับ
อ่ะ เราคนจังหวัดอะไรครับ
เพชรบูรณ์ครับ
อ่ะ ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
ฝาก เอฟ ซี แฟนคลับเพชรบูรณ์ช่วยเชียร์เพชรต่วนเป๋ด้วยนะครับ
วันนี้คู่แรกเลยนะ
นะครับ
ครับผม